สวัสดีค่ะ พบกับรายการลูกไวใช่ว่า
ไว้
ดิฉันนางสาวจีริค่ะ
ดิฉันนางสาวดุยค่ะ
ค่ะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันต้นคลิปนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ ก็คือการจมน้ำนั่นเองค่ะพี่ลูกดุย
ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ เมืองไทยเป็นเมืองร้อนกิจกรรมยอดฮิตนะคะ ก็คงจะไม่พ้นการเล่นน้ำนะคะ การล่องแพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจะทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายค่ะ
ใช่ค่ะแต่แต่อย่างที่ทุกคนได้เห็นข่าวกันนะคะ ก็จะมีข่าวส่วนมากเลยคือคนจมน้ำไม่ว่าจะเป็นเด็กจมน้ำเพราะว่าแอบไปเล่นน้ำหรือว่าผู้ใหญ่จมน้ำเพราะว่าเอ่ออุบัติเหตุทางน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น มีคนตกน้ำอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยแล้วเรามีสติเราปลอดภัยดีเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือเขาได้อย่างไร เราก็จะมาพูดถึงกันต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการช่วยเหลือผู้ตกน้ำที่ถูกต้องและปลอดภัยเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างคะพี่ลูก
จำง่ายๆเลยนะคะ คือ
ตะโกนโยนยื่น
ตะโกนโยนยื่นค่ะตะโกน
ตะโกนนะคะ ก็คือการตะโกนให้คนมาช่วยเหลือค่ะ อย่างเช่น ช่วยด้วยตรงนี้มีคนตกน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
โยนนะคะ เป็นการโยนอุปกรณ์ลอยน้ำนะคะ เช่นถังถังแกลลอน และเสื้อชูชีพค่ะ
ค่ะ ยื่นนะคะ ก็คือการยื่นอุปกรณ์ให้คนตกน้ำจับค่ะ เช่น ไม้ เชือก เสื้อ หรือเข็มขัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลากคนที่ตกน้ำเนี่ยเข้าหาฝั่งค่ะ แล้ววิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างคะพี่ดุย
ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราต้องโทรแจ้งเบอร์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ แล้วเราก็ตั้งสติแจ้งสถานที่ชื่อติดต่อเบอร์โทรกลับให้เรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วต่อแล้วมีการห้ามอะไรบ้างไหมคะ
ห้ามนำผู้ประสบภัยหรือผู้ป่วยนะคะพาดบ่ากระโดดและวิ่งรอบสนามค่ะ
อืม เพราะอะไรคะพี่
เพราะจะทำให้ร่างกายผู้ป่วยบอบช้ำมากขึ้นนะคะแต่ว่าเราควรนำผู้ป่วยนะคะ
อืม
ไปอยู่ในพื้นที่แข็งและแห้งค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจตรวจดูนะคะ ว่าเขารู้สึกตัวหรือเปล่า คือเรานำสองมือของเราเนี่ยจับไหล่เขาเขย่าแล้วก็เรียกเสียงดังค่ะ ในกรณีที่เขารู้สึกตัวนะคะ แล้วก็เช็ดตัวให้แห้งเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาผ้าห่มมาคลุมให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลค่ะ แล้วในกรณีที่ไม่รู้สึกตัวไม่ตอบสนองเนี่ย เราสามารถช่วยด้วยวิธีอะไรได้บ้างคะ
เราสามารถช่วยผู้ประสบภัยด้วยวิธีการเป่าปากนะคะ คือขั้นแรกนะคะ เปิดทางเดินหายใจค่ะ โดยการกดหน้าผากแล้วก็เชยคางค่ะ ใช้ปากโดยวางปากนะคะ ครอบปากผู้ประสบภัยค่ะ บีบจมูก เป่าลมเข้าให้หน้าอกยกตัวขึ้นนะคะ โดยจำนวนการเป่าคือเป่าสองครั้งค่ะ
ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการกดนวดหัวใจค่ะ ก็คือเราจะวางส้นมือเนี่ยขนานกับแนวกึ่งกลางหน้าอก ประสานมือให้แขนตั้งฉากกันนะคะ แล้วกดหน้าอกให้ยุบประมาณหนึ่งในสามของความหนาของหน้าอกค่ะ ความเร็วหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีนะคะ นวดหัวใจสามสิบครั้งสลับกับเป่าปากสองครั้งค่ะ ทำจนกว่าผู้ประสบภัยเนี่ยจะรู้สึกตัวแล้วก็หายใจได้เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะจับผู้ป่วยเนี่ยให้นอนตะแคงข้างค่ะ ศีรษะเนี่ยหงายไปข้างหลังนะคะ เพื่อให้น้ำไหลออกทางปาก แล้วก็ใช้ผ้าห่มคลุมผู้ป่วยค่ะ เพื่อให้เกิดความอบอุ่นนะคะ งดน้ำและอาหารแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้ค่ะ ซึ่งหลักการช่วยเหลือผู้จมน้ำที่เราสองคนกล่าวเข้ามาข้างต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจำและนำไปใช้ได้จริงๆเนี่ยเราสามารถช่วยผู้ที่จมน้ำเนี่ยให้มีโอกาสรอดได้สูงมากเลยค่ะ แต่ที่สำคัญผู้ช่วยเหลืออย่างเราต้อง
มีสติค่ะ
ใช่ค่ะ แม้ว่าเรื่องอย่างนี้นะคะ เราจะไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ตามแต่ว่า ดูไว้ใช่ว่าค่ะ
ใช่ว่า
เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยไม่เคยแจ้งให้เราทราบล่วงหน้านะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีม The Boss ขอบคุณค่ะ
ปรารถนาดีจากทีม The Boss